ทางรัฐบาลไทยโดยการนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ได้ให้ความสำคัญกับ ธุรกิจสตาร์ทอัพ เพราะว่าธุรกิจนี้มันเชื่อมโยงกับนโยบายของรัฐบาล นโยบายเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า สตาร์ทอัพ ที่ผ่านมาของโลกนะครับ เราจะเห็นบริษัทใหญ่ๆ อย่างเช่นบริษัท Apple บริษัท Google หรือแม้กระทั่งบริษัท Tesla เริ่มต้นมาจากสตาร์ทอัพทั้งนั้น ซึ่งสตาร์ทอัพนั้นจะต้อง การที่รัฐบาลจะสนับสนุนได้ก็คงจะต้องสนับสนุนให้มีองค์ประกอบ ที่เอื้อประโยชน์นะครับให้กับสร้างบรรยากาศที่จะให้เอื้อประโยชน์กับทางบริษัทสตาร์ทอัพทั้งหลายในเมืองไทย อย่างเช่นเรื่องของ ให้เข้าถึงระบบนวัตกรรม เรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ Innovation ต่างๆ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับที่จะต้อง ทำ Ecosystem ตรงนี้ให้สตาร์ทอัพเกิดได้ และผมเชื่อว่า ทางด้านของ กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นจะเป็นหนึ่งในบทบาทที่จะ เป็นคนเร่งเร้าทำให้ Ecosystem นี้ให้เกิดให้ได้ครับ
พี่ก้อยมีอะไรเพิ่มเติม ทราบมาว่าวันนี้มีการจับคู่ธุรกิจกันนะครับมีมูลค่าการลงทุนที่ภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนประมาณเท่าไหร่ครับ
คือที่เห็นเห็นแน่ชัดว่ามีบริษัทที่จะให้ประมาณสองร้อยห้าสิบล้าน แล้วก็จะมีพวกบริษัทย่อยๆนะครับ ก็คงรวมกันแล้วผมว่าสักสี่ร้อยล้านขึ้นไปได้ครับ
ไฮไลท์ในเชิงนวัตกรรมพาณิชย์วันนี้ครับไฮไลท์ของงานวันนี้ครับ
ไฮไลท์ของวันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของการที่
ครับ
ธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับ โดยเฉพาะ เท่าที่ผมมาในช่วงหลังเนี่ยก็เห็นมีการแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆ ที่จะเห็นว่าการที่ได้นำนวัตกรรมต่างๆนะครับ ที่จะมาเชื่อมโยงกับ ธุรกิจในอนาคต โดยเฉพาะเรื่องรถไฟฟ้า
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนั้นเราจะมีแพลตฟอร์มต่างๆครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
ทางทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยครับเรามีนโยบายจริงจังที่จะส่งเสริมสตาร์ทอัพเนี่ยในอนาคตอย่างไรบ้างอะครับ
คือที่ผมได้บอกไปแล้วว่าสำคัญคือเราต้องสร้าง Ecosystem
ครับ
นะครับ ที่จะทำให้เอื้อต่อ ทางสตาร์ทอัพต่างๆ โดยเฉพาะผมก็สำคัญก็คือว่าเมื่อมีไอเดียแล้วเราก็ต้องหาแหล่งทุนลงทุนหาทุนเพื่อจะสนับสนุน ซึ่งก็น่าจะมีทางภาคเอกชนที่วันนี้ก็บอกกับผมว่าเขามีเงินทุนที่พร้อมจะสนับสนุนถ้าเกิดมีโครงการที่ดีๆครับ
แล้วเรามองว่า Ecosystem เนี่ยจะจะ สำเร็จประมาณยังไงครับช่วงเวลายังไงครับที่เราจะจะสร้างตัวนี้ให้กับสตาร์ทอัพเนี่ยครับ
ครับก็ต้องให้เข้าใจว่าเรื่องของระบบเทคโนโลยีนะครับ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อจะทำให้ ทางกระทรวงนั้นและก็ภาคเอกชนเราสามารถปรับเข้ากับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาครับ
โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับครับ
ขอขออินเสิร์ตหน่อยนะครับท่าน